ผมยังไม่นั่ง ทำไมคุณถึงไม่นั่ง ก็ลมมันเย็น
กว่า สี่สิบ ปีที่อยู่คู่คนไทยมาอย่างยาวนานจากรุ่นสู่รุ่น ตัวยาสูตรลับกว่า หนึ่งร้อย ปี พร้อมกรรมวิธีในการผลิตที่เป็นเอกลักษณ์ มาสู่ยาสมุนไพรรักษาริดสีดวงทวารหนัก ตราปลามังกร ไม่เพียงแค่บรรเทาหรือช่วยเรื่องริดสีดวงแค่ปลายเหตุเท่านั้น แต่รักษาแบบองค์รวมทั้ง หก ประการ ต่างจากยาหรือสมุนไพรอื่นๆ หนึ่ง ช่วยขับลม ขับแรงดันในช่องท้อง สาเหตุหลักของริดสีดวง สอง ลดการระคายเคือง แสบท้องจากอาหารรสจัด สาม ช่วยบำรุงหลอดเลือดให้ยืดหยุ่น ป้องกันการเกิดซ้ำ สี่ ช่วยขับของเสียและลดไขมันที่ทำให้หลอดเลือดอ่อนแอ ห้า ช่วยเพิ่มน้ำในอุจจาระให้การขับถ่ายง่ายขึ้น ลดการเสียดสีริดสีดวง หก ลดการอักเสบ บวมของริดสีดวง จากสูตรต้นตำรับพัฒนาเป็นชนิดแคปซูล ทานง่าย ดูดซึมไว สารสกัดเข้มข้น ให้ริดสีดวงเป็นเรื่องธรรมดา ไม่น่าอาย เพราะหายเองได้ การันตีด้วยความไว้วางใจที่มีมานานกว่า สี่สิบ ปี ตำนานยาดีที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น ยาสมุนไพรรักษาริดสีดวงทวารหนัก ตราปลามังกร ชนิดแคปซูล และยาสมุนไพรรักษาริดสีดวงทวารหนัก ชนิดเม็ดลูกกลอน หาซื้อได้แล้วที่ทุกช่องทางออนไลน์ ตำรับลับ หนึ่งร้อย ปี ที่เลือกกี่ทีก็ไม่มีผิด ยาบรรเทาริดสีดวงทวารตาปลามังกร ก็ลมมันเย็น